เปิดกล่องมาดูนะ ช่วงนี้นะครับผมยุงเยอะมากเลยนะครับ เข้าฤดูฝนเนี่ยยุงเยอะแล้วนะเนี่ย ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมขนาดกำลังน่ารักพอดีพอดีนะครับมีที่หิ้วให้ด้วยนะครับผมตัวเครื่องนะเป็นพลาสติกนะครับข้างในก็จะมีขดลวดอยู่นะครับแล้วก็สายชาร์จแบตนะครับเป็น USB แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแปรงให้ด้วยนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับผมเราก็นำหัวอะแดปเตอร์ที่เรามีนะครับมาเสียบกับสาย USB ที่เขามีแถมมาให้นะก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็เสียบไปที่ปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับแล้วก็มาเสียบตรงรูตรงนี้นะครับจะมีรูอยู่นะครับผมเสียบเข้าไปนะครับก็จะขึ้นไฟสีม่วงแบบนี้นะครับก็จะเป็นการล่อยุงให้เข้ามานั่นเองนะครับเมื่อยุงเข้ามาถูกขดลวดนะครับก็จะถูกช็อตนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น้องเป็ดของเรานอนพักผ่อนตอนกลางคืนนะครับผมและตรงนี้เนี่ยจะมียุงเยอะมากๆเลยนะและผมก็นำตัวโคมนะครับผมตัวล่อยุงนะมาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลงไปดูกันนี่ครับ ดูกันว่ามียุงติดเยอะขนาดไหนนะนี่นะมีอยู่1ตัวแล้ว ข้างล่างอีกนะนี่ข้างล่างอีกเพียบเลย